แต่สามจีที่นี่ห่วย
สวัสดีครับชาว Socialcam ทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็น reunion ของ
คือไม่คือคืออย่างนี้สามจีจริงๆอ่ะความถี่อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์
ไอ ซี ที
ทั่วโลกนะแต่ของเราอ่ะปีที่แล้วมันประมูลกันไม่ผ่าน
Sharp สามของเรานะครับ มีสมาชิกในองค์กรวันนี้คือหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวติดมา
มิกกี้ครับ มิกกี้ say hi หน่อย
ฮัลโหล
ฮัลโหล อ่ะไอ้ยังจูนครับ
โอ้ยฮัลโหล
ฮัลโหล
อันนี้อีผี อันนี้อีช้าง
Hi
อีช้าง อีช้างเนี่ยเพิ่งกลับมาจากอังกฤษเลยครับ เพิ่งมาถึงแล้วก็วันนี้ออกมาแรดเลย ตอนนี้เราก็อยู่ Häagen-Dazs กันนะครับ ดูดู
จะไม่แลกให้แกถอดแว่นกันแดด
ถ้าฉัน เออเนี่ย ตอนแรกว่าจะกินเลยไม่ได้กินเพราะมัวแต่เมาอยู่
จะ
โอ
นะ
ละลาย
หมดแล้วแหละ
เคครับไม่
ละ
น่า
เป็นไรครับ
ละลายหมดแล้ว
กินไหม
เสร็จโจรครับเสร็จโจร
เออ มีอะไรเมียจะพูดถึงแฟนๆไหมเหรอ
มาแค่เดี๋ยวกูพูดเอง
มันแฟนเหรอ กินเถอะ
ยังไงผมก็ฝากขอให้นักเรียนที่เรียนที่หนองคายนะครับ
กินเถอะ
ตั้งใจเรียนนิดนึง เพราะว่ากว่าอาจารย์ออฟเนี่ยเขาจะไปจบมาเนี่ย มันลำบากมากเลย ทุกคนต้องเข้าใจความลำความลำบากของครูออฟเขาก่อน
เขาต้องเดินข้ามรถไฟใต้ดินค่ะ
เขาต้องเดินข้ามรถไฟใต้ดิน หนีจากการข่มขืนที่ลอนดอน <laughs> ก่อนจะมีชีวิตในวันนี้ได้เนี่ย
เฮ้ยทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องนั้นเลยอ่ะ
เห็นไหมครับเขา
ลำบากนะครับ
เขาต้องหนีหัวซุกหัวซุนจากผู้หญิงจีน
มี มีเพื่อนที่เป็นเป็นห่วงนะครับ
ครับ
เขาฝากให้เพื่อน ไอไอ
จะเป็นห่วงมากถ้าแกรีบมากินซะอีออฟ
ซี ทีที่อยู่อังกฤษด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
จะหมดแล้ว
บ๊ายบายทุกนะบ๊ายบาย
จะ